เฮ็ดแล้วบ่แล้วเพราะว่าฝนตกมาไล่วานนี่โดดเปียกตอดยอด
อืม จากพรมาเฮ็ดเป็นกรรมบัดนี้พี่น้อง
จากเป็นพรมาเฮ็ดเป็นกรรม คำเฮาบ่เฮ็ดเป็นกรรมแล่น้ำต่อแบ่น้ำต่อเพื่องแบบนี้เนี่ยคือสิบ่แห้งว่ะ เพราะว่ามันอมน้ำแล้ว
จำเฮาพึ่งไว้ไปสิบัดลมมาใครแน่เนาะ
เออ คำเพื่องที่มัน มันมีลมมีหยังผ่านนิดหน่อยมัน
พอมันแห้งไวแน่พี่น้องสิบ่มีแต่เฮาหรอก
ทำเป็นสภาพนี่ก็อยาก โตสิก่อนแล้วบัด
บ่มีแต่เฮาหรอกไป
มันย่อยอยู่คาต้นมันก็ยังดีกว่านะ
มี เออ ดีแบบว่าลงตลาดเช้านี่นั่นว่าอยากคู่ปากคนแหละอันว่าว่าฝนตกห้ำเขานี่
เออเบิดบ้านนี่นะ
ว่าอยากเบิดบ้านเลยแหละ
เพราะว่าไผก็ยังกึบได้ช่วง
เออ
มันก็บ่หลายส่ำของเรา
มาลงเฮาบัดจ้างเพิ่นเกี่ยวแน่เนาะ
อืม
จ้างเพิ่นเกี่ยวก็เห็นว่ามันแดดป่าดุงเอ้ยดอกข้าวบัดชุกหลายบัดนี้
อืมวันนี้คือสิบ่ได้กล้าจ้างนะบ้าน
เออ <laughs> จะบ่เก็บมวนนี่แล้วบ่ติ
ยัง เออย่านเลย
เมื่อเมื่อวาน เรียบร้อยป่าดุงเอ้ย ปูสาดเรียบร้อยเนาะ เมื่อวานนี่ยังยืนอยู่ มื้อนี้ปูสาดเรียบร้อยป่าดุงเอ้ย อืมเด้อคักปันยังบาดนี่ ปูสาดแล้วก็ห่วงก็ไปถึกน้ำบาดนี่เอา ชงเถ่าเรากำลังย่าง มัดย่างซีนไป <laughs> จ้าง จ้างกันเพิ่นมาเกี่ยวไห้แล้วบัดเพิ่นมาเกี่ยวแล้วบัด ฝนตกค่ำบัดนี้ปะดุงเอ้ย พากันมาเฮ็ดอันเป็นกำ ข้างแม่นโตเพื่องบัดนี้เนาะ สามมันแห้งพี่น้องเอ้ยถือฝน ถ้าบ่มาพึ่งไว้แนวนี้บัดนานแห้งบัดนี้แห้ง สิออกงอกตื้มอีกเนาะโอ้ย เข้าบัดพอเกี่ยวเบิดอะบัดนี้ปะดุงเอ้ย ฟ้าฝนบัดบ่เป็นใจ สำนี้แล้วพอดีเกี่ยวหวานเนาะ จะมาเลยไปนี่ก็กรอบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีได้สวัสดีเด้อป้าลุงเลยเนาะพอกัน
หวานน้ำฝนตกน้ำ
มื้อนี้พากันมามัดเข่าเป็นกำเป็นกำ ย่างไว้ข้างใบตะโง่ตะง่อยอยู่ ไอ้เนาะเกี่ยวได้ได้บัดมันเป็นจังซี่ <laughs> เปอร์เซ็นต์ผลยังขึ้นอยู่ได้ตุ
ยังขึ้นอยู่แม่นบ่
ขึ้นแล้วเพราะว่าว่าสิบเอ็ดโมงเที่ยงมันมา
เออสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีตู้อ้วนพี่น้องเอ้ย
เออ ตอนนี้กำลังเฮ็ด พรเข้าเป็นกรรมอีกก่อน
<laughs>
เออเฮ็ดแล้วบ่แล้วเพราะว่าฝนตกมาไล่วานนี่โดดเปียกตอดยอด
จากพรมาเฮ็ดเป็นกรรมบัดนี้พี่น้อง
จากเป็นพรมาเฮ็ดเป็นกรรม คำเฮาบ่เฮ็ดเป็นกรรมแล่น้ำต่อแบ่น้ำต่อเพื่องแบบนี้เนี่ยคือสิบ่แห้งว่ะ เพราะว่ามันอมน้ำแล้ว
จะมาพึ่งไว้ไปสิบัดลมมาใครแน่เนาะ
เออ คำเพื่องที่มัน มันมีลมมีหยังผ่านนิดหน่อยมันก็ส่งสิพ่อมาหมั่งมิ่งพ่อฮุบขนมัดได้นะ
พอมันแห้งไวแน่พี่น้องเอ้ย
ให้แม่นว่าผลไม้ก็โยกคือว่าวหั่นแหล้วเนาะ
จักสิแห้งหรือบ่บัดนี้ติ <laughs>
<laughs>
หามุมกล้องก่อนป้าดูไว้เนาะ มัดเข่าก่อนบัดนี้ มื้อนี้คือสิบ่ได้เกี่ยวมื้อนี้เนาะตุ
บ่ได้เกี่ยวมันแต่ว่ามื้ออื่นก็ยังย่านบ่ได้เกี่ยวอยู่คำผลบ่เบิดก็เอาห้วยไปก็
ต้อง
ยังบาดเสียวอยู่
ต้องได้เก็บมันม้วนนี่ก่อนเนาะ
เก็บพวกตกข้างนี่ก่อนถ้าว่าเก็บพวกนี้แววได้จังว่ากันไม่มือไม่ก็ คำผลบ่ตกท่าบ่ลงก็ ถ้ามันเป็นนะ
คือสิบ่มีแต่เฮาหรอก
ทำเป็นสภาพนี่ก็อยาก โจสิก่อนแล้วบัด
บ่มีแต่เฮาหรอกไปมี
มันย่อยอยู่คาต้นมันก็ยังดีกว่านะ
เออ ดีแบบว่าลงตลาดเช้านี่นั่นบ่าอยากคู่ปากคนแหละอันว่าว่าฝนตกห้ามเขานี่
เออเบิดบ้านนี่นะ
บ่าอยากเบิดบ้านเลยแหละ
เพราะว่าไผก็ยังกึบได้ช่วง
เออ
มันก็บ่หลายซำของเฮา
มาลงเฮาบัดจ้างเพิ่นเกี่ยวแน่เนาะ
อืม
จ้างเพิ่นเกี่ยวก็เห็นว่ามันแดดป่าดุงเอ้ยดอกข้าวบัดชุกหลายบัดนี้
อืมวันนี้คือสิบ่ได้กล้าจ้างนะบัดนี้
เออ <laughs> จะบ่เก็บมวนนี่แล้วบ่ติ
ยัง เออย่านเลย
เมื่อเมื่อวานนี่นะเก็บทันนั่น ทันให้กกมักซิดาเด้ป้าดุงไอ้เนาะอันที่ว่าเฮาเกี่ยวกันสามคนมือมือก่อนน่ะเนาะให้กกมักซิดาน่ะ
ท่านก็ยังบ่ร้อยปานใดจุกไว้ครับ <laughs> ขาแย่งกัน
อันก็ยังเก็บบ่เบิดซ้ำเนาะ
แต่ตังก็ยังเปียกอีกอยู่
สบายดีเด้อป้าดุงไอ้เนาะพ่อกันไปส่งอนนท์น่ะก็ดิ้วมานาเลย โอ้ยว่ามาเกี่ยวข้าวนี่ ทางสบายแล้วว่าใครแน่จักหน่อยแล้วว่ะ นู่นนะเว้าบ่ได้พอฮอด สองมื้อซ้ำ
ฮอดสามมื้อใช่ไหม
โอ้ยลงมาอีกเด้อ จะเป็นพายุหยังบัดนี้ ตะกี้พายุบัวลอยอันนั้นเกือบลอยไปจนทั่วที่
พายุแตงโมกวิดไปเลย
เรื่องของเจ้าพูด
หมักแตงโมกับมิดเด้ออันนี้จังเป็นพายุหยังอันนี้ปลาลู
เหมือนยันเป็นพายุตาปลาแล้ววาน
ฮะ
เป็นพายุตาปลาแล้วว่าวาน
เป็นเป็นพายุตาปลาวะ
แม่น
บัดนี้ตาคนนะบัดนี้เนาะ
โอ้ย เนาะ
จักตายยังแล้วมันมาหำเหรอเนาะ
มันน่าแต่มันจะเป็นตาคนนะบัดนี้
อืม
เออบัดอันเฮามันก็คายุมันมัดง่ายตรงที่ว่ามันมันนิ่มเนาะอันนี้เนาะ
อืม
มันนิ่มแล้วเฮามัดได้ โอ้ย แต่ว่ามันแดดจนฮอดอัน บ่ายสองโมงก็มันก็สิแห้งอยู่เนาะมันบัดบ่แลดเนาะ
แห้งอยู่
มันสินานแห้งญ้อนมันบ่มีแลดนี่แหละ
<laughs> เอ้ย ยอมชื่อกับลูกสาวมาเซอร์ตัวนี้บ่
มาเจอตัวนี้เด้อเมื่อวานนี้เราใส่ทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
<laughs> ตัดจักเจ้าเนาะยังโหดกว่าเฮาอีกเนาะ
ว่าจักมันมันบางเลย
แต่คือว่าแล้วมันบางเนาะเอาโหยไว้เทิงพุ่นเนาะ
แม่นบ่
น้องคิวเนี่ยนะแสดงว่ามัดนะฮะหน้าทงนั่นแล้วได้จ้ะ
อืม เอาเขารับสองให้เนาะ
เออเพราะว่าเราเราว่าว่าป้าเพ่งเราเมื่อเช้านี่เราว่าสิมัดอันให้ อันมัดโตนมาของตู้เกี่ยวหันก้อนเราอ่ะ อย่างสิขึ้นมาพี่เราอ่ะ
อืม แม่นนะ มันย่างพี่น่ะจะใช้น้อยแล้ว
พูด ตู้มอนบ่คุณนะคุณยังว่า
เออแม่นเนี่ยมัน
เอาสิได้คนงานมาเสอะข่าวซอยแล้วบ่
เออเราเปลี่ยนโตเนาะมันนี่เนาะ
เปลี่ยนตัวว่า
อืม
สิได้คนงานมาเสอะข่าวซอยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ตู้คั่วไก่ให้เพิ่นกินวานนี่ มื้อนี้มีตลาดโดนแม่น้องอนนท์ลงไปอยู่ไปเบิ่งซีนอยู่มีบ่วะ ยังบ่มีคนงานมา บ่รำก็บ่มาซ้ำติ
บ่มามันนี่
เพิ่นก็ไปเชอะข้าวช่วยพ่อเฒ่าพุ่นบ่
เขาเขาซอยพ่อเฒ่าบนโทรบอกแต่เช้าคุณเราจะเป็นมื้ออื่นเด้อพอเอ้ยว่าซั่นนะ
อืม พ่อเฒ่าเราก็ทนตกห้ามคือกันเนาะ
เออรอมื้ออื่นสิได้ไปอยู่มื้ออื่นเนาะ
เชอะคือกันนะเราก็
เจอคือกัน ปัญหาแต่สิได้ห้ำหน่อยห้ำหลายคือกันนั่นแหละ แต่ว่าทั้งนี้นี่หลายสมควรนี่ดี
เพราะว่าตัวให้นั่นอีกได้ให้เจ้าตัดนั่นก็บ่แม่นน้อยเนาะ
โอ้อันนั้นยามันดอกอันนั้นน้อย
ให้นั่นอีก หักบางอยู่บ่น่ะตุ
เอามันบางห้อยไว้อยู่
เดี๋ยวสิเฮาเอาตัว
บ่ย่านซ้ำพวกนี้หรอก
ตัวเฮาเกี่ยวว่านี่หน้าหยอดน่ะได้เนาะ ตัวนั่นก็ตัวนั่นก็เฮ็ดพรนำได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวรับจ้างเด้
บ่ มาเฮ็ดเป็นกรรมมันโตเป็นพรนี่แล่ข้างต่อเพือกนี่แล้ว
ยังนะมาเล่นใจ บักป๊อ เออหั่นเด้อายุเอิ้นชื่อแต่มันนั่นอยู่เนาะ
เออหยุดเลยนะ
เออเอิ้นชื่อแต่มันหยุดอยู่ <laughs> บ่ได้กับผู้ใดผู้ใดเอิ้นชื่อแต่มันหยุดนะเนาะ
อืม หยุด
แต่ผู้ใดบ่จักชื่อน่ะบ่แม่นคนฮู้จัก <laughs> มันก็โฟกัสได้คือกันเนาะหมาก็ได้
ก็มีขนมให้นะบ่เอิ้นชื่อก็กินรถ
บ่ไปไว้เป็นหยังติ
โอ้ได้ขนมรีบแดนรถแล้ว
ปันว่าเด็กน้อยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กูบ่ได้ต่อนะกูได้ขนมนะ
มื้อนั้นญาติขนมเนาะอนนท์จนไหายมื้อน่ะ มาญาติขนมแล้ว
ใจแล้วเลยค้อนใช่หุ่นเราอะ
ญาติขนมนั่นนะติ
มันขึ้นมากอดคอนุ่นพี่เรา
เมื่อวานนี่ไห้แล้ววานนี่ไป
ตัวดำๆนั่นนะ
ไปหาพ่อโรงเรียน
ตัวดำๆนั่นน่ะขึ้นมากอดคอนุ่นเนาะ
ไปหาพ่อโรงเรียนหนูไห้วานนี่
ว่าบริมาเขาอีกจังหน่อยเนาะ นี่ก็นะเพิ่มเขายังบริหลายบ้าง
มาก็ได้เพื่อเขาขึ้นไปเขากันหนึ่งไปน้ำ
อืม เอาหนึ่งคืนใส่กับข้าวเย็นมันก็ไปเนาะ มันก็เหนียวอยู่เลย
บ่สิบ่แดดแน่บ่เนาะ คืองนมีดหนาซ้ำเนาะ
อืม
มัดไปน้ำบัดเสียวไปน้ำป้าลุง
เออพังไปนะบางทีดวงเขาแข่งกับแต่มือนั่นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กันยังวิทย์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยัง
อ่าบางทีโบแน่ก็ยังวิทย์ไปเลยก็มีมันแหงมันแหงเดือเกินในวัน
อันนี้ร้อยได้ตุ มื้อนี้ร้อยได้มื้อนี้นะ
ร้อยมันนี่โอ้
ร้อย <laughs> บ่ได้เก้าสิบเลยร้อยเลยมื้อนี้นะ
ตายจ้ะ แม่งแล้วเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ผู้ใดก็ย่างคือกันอยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำคลิปแม่น้องเซอร์แห่งเป็นตาหน่ายอ่ะนะ
เป็นได
กองเข่าใหญ่ลอยน้ำ
อยู่กลางให้นะ
อยู่กลางไฮ่นาเลย เตรียมมาปั่น <laughs> โอ้ยว่าเฮาว่าและเฮาว่านักแล้วของเพิ่นนักกว่าเฮาอีก
มันจะเรื่องอันตราย ของแนวเก็บกู้มาได้ได้
แม่น
มาทำอยู่ด้าน
เออมาทำอยู่ลานบัดนี้
โอ้ยมันหมดโบเมนบอลเก็บมันมาไว้บอลเก็บ
เออจักอยากหัวจักอยากให้แล้วอ่ะจักสิว่าแนวใดแล้วอ่ะ สิให้ก็ให้บ่ออกสิหัวก็หัวบ่ออกรถเฮ็ดหน้าบูดชื่อแล้ว <laughs> เห็นน้าสาวนี่อยู่ตลาด <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เออแม่นแล้ว
เกิดเป็นชาวนาสู่ฟ้าสู่ฝนนี่ดอกเพิ่นว่าอยู่
สู้ดีนะ
สู่อีดอ บ้างบ้างบาดนี้พากันมัดก่อนบาดนี้ปาดุงเอ้ยพากันมัดย่างซีนก่อน
นี่ได้ห่างมาในฮะลงแล้ว
บ่ปูสาดบ่แล้วนะว่าอยู่
รุ่นไห้นั่นบริลงวานเนี่ยมันว่าวีต่ำน้อยหนึ่งหัวเป้ยไปเลย ขันบอกนี่บ่เคยลงก็อยากล่มว่าพี่นะเจเทิงพี่ไห้นี่ก็
บ่ปูสาดนะบ่แล้วบ่ปูสาดนะ
แน่
เหลือก็ให้เดียว
โอ้ยเบิดมือเสียจักเบิดดูบ่มันนี่
ให้เดียวแล้วตัดไปสุด
ให้หน้าหยอดก็เบิดให้เลยตุ๊
นายอดน่ะให้นั่นน่ะน้ำรักขามังนั่นก็แม่นเบิดให้
หน้าหยอดก็แม่นบัดนี้เบิดให้เลยเป็นพรที่แล้ว มาอยู่บ่ได้ธรรมดา
กำนึงว่าสิ
หืม
บัดเอาเอาอีดีดอ
กำนึงว่าสิเหี่ยงไป
เออเจอพรแบบนี้บัด
เอาบ่ตัดมันอยู่เทิงตัวเฟืองอยู่
เออข้างห้อยไปอยุตัวเราเป็นอย่างเนาะหักชนใจดีตัวนี้เนี่ย
ตัวเป็นพรนี่แหละ
เป็นพ่อนี่นะนี่มันอมลู่ลุยเบิดนี่
สองให้เลยบาทให้นั่นอีก
ลูกก็ยังว่า ประมาณสิบเอ็ดโมงก็ไปร้อยเปอร์เซ็นต์พอปัดท้อ
ร้อย กับเที่ยงนะประมาณเที่ยงสิบเอ็ดโมงเที่ยงนี่แหละ
ประมาณเที่ยงนี่ร้อยวันตายคักกูวันนี้ร้อยวิทย์ให้ใครอยู่ตัว
อืม
มันก็เสี่ยงอยู่แล้วงูนมีกนาซ้ำน่ะ
เมียมอนบริมามันนี่ดิ
เออ มามามันละ
เออ
เป็นได้บ่ได้ไปปั้นได้บ่บัด
ไม่ไปแล้ว
ฝนตกเนาะ
คืออยู่บ่
ไม่ฝนตกก็ตั้งบ่ไปเนาะผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าสิไปเนาะ
จังหน่อยก็เกี่ยวข้าวแล้วติ
อืม
นี่นั่นไปช่วยเพิ่นชื่อนี่
เออ
นั่นไปรับมือข้อจนเป็นอื่นเลยข้อจนเป็นตุ่มเบิด
เจอคายเขา
อืมไหวไป
คายข้าวเนาะเฮาปั่นน้ำรถเนาะ
เอามันเฮาบ่ไหวแล้วเฮาพญาติบ่หับเนาะ
อืม บ่ไหว อืม เรากูไม่เคยขายข้าวปั้นดอก
ตู้หมอนพี่น้องเอ้ย
ชอบได้บ่
กูไม่ได้เคยขายเขาปัด
ใจจนจะขาดว่ะ จนตายเมื่อชัก
แต่ฟันของตัวเองเขายังเมื่อยว่าอ้าว
คนหน่อยเนาะโดเล่นจนจะเป็นอื่นอยู่
อืม
คนงานบัด บัดยังออกผู้หนึงเด้อนี่
ไปอีก
เอาลูกในโรงพันนะออกเนี่ยบักนั่นนะถ้า
เออ บ่อัน
นี่
บัว
เฮาเห็น
เขาว่าก็นี่บ่ไปแทบตี
ไป
เฮาเห็น
พวกมีนี่
ไปแต่ผมมี
เงินว่าเฮาเห็นเพิ่นปั้นน่ะเพิ่นไปน้ำ
ฮะ
ไป
รถปั้นหาหกคนผู้ได้ตู้
บักพวกมีไปบ่
เออเออไปน้องผมบักผมมีไปนะ
อืม
มันไปอยู่บัก
หาหกคนผู้ใดไปน้ำรถปั้นเข่าน่ะบ่ได้ธรรมดาเลย
มันมันนะมันบ่มีคน หาคนได้เดือนนี้มันบ่มี
อืม
เออ
คนได้อยู่
จำคนบ่เพียงพอน่ะบ่ไปก็ได้เมื่อยเฮาเอง
เขาจะได้หาคนเขาเขา
อืม เออแม่นนะ
เขาบักทึกนะ
หาจะได้จะค้นบัด
เอาทำไมแล้วก็สามคนทำบักทึกนะเดี๋ยวนี้ออกมันออกคนหนึ่งอยู่ดิ
โอ้ถามคนนะ
มันออกคนหนึ่งหายังหาอยู่เดี๋ยวนี้รถก็เอาไปแปลงอยู่
อ๋อ ไปปั่นร้านใดกับ
รถก็เอาไปผ้าโค้งไม้เลยรถมันโค้งใหญ่นั่นน่ะ
อืม
บ่เฮงดอกเนาะ
มันบืนมาเป็นเด็กชอยไปวะ
ตายเลย
โอ้
เอาปลาดูเงินเนาะตัดภาพมาอีกบาทนี้ พากันมัดเรียบร้อยตัวซองให้เอ้ยให้เครื่อง <laughs> ให้เครื่องตัวนี้มัดเรียบร้อยแล้ว
อืม
พากันตากแห้ง ตากแห้งไว้ก่อนบัดนี้ปลาดุงเอ้ย มาพี่บัดนี้เนาะมาให้ หน้าตัวหยอดพี่บัดนี้
โอ้ยตัวมันมันสูงนี่ย่านบ่
มืดอะคืออยู่เทิงฟ้าก็ได้
หามัดเอาแล้วตัวใดพอดมันจมบ่
เขาก็สิมัดเบิดนั่นแหละ
มัดบ่รถบ่
อืม
มันจังแห้งมันจังบ่คะนิ่งนะ
ตอนนี้อยู่รุมมันต้องให้เลย
ลุมนั้นยังบ่ทันแล้วจำนะ
เฮ้ย
เอาเกียร์หน้าบ้านน่ะ
พากันเฮ็ดเป็นพรเป็นพรปลาดุงเอ้ย
ครึ่งก็ยังบ่ได้ครึ่งเนาะ แม่นเบิดให้ดอนหมอนี่คำปลูกเด้
ให้นี่อีก
โดนตัดนี้
พากัน
จังนั้นมันสิแห้งอยู่บ่
ตัวนั้น
เอาไปก่อน
<laughs>
สบายดีเบ่ปะลุง มัวแต่เว้าไปว่าอันนั้นไงอ่ามันสิแห้งอยู่บ่จะสปะได้เด้
นี่มัน
อืมนะถ้าเมื่อยกินแบบนี้บ่
ป้าบ่จ้ะ
ตัวตัวตัวอะไรมันสูงบ่
เออมันเป็นแบบนี้แห้งอยู่ลมผ่านได้
จำจำแบบนี้โอ้ย
ตัวอะไรมันตัวอะไรมันต่ำเฮาจังมัดติ
ตัวมันตามเม็ดจมอุเรล่าแบบนั้นนั่นโบได้แบบนั้นเนาะ
อืมเฮาก็หาเบิ่ง
แบบนั้นเป็นกรรม
ตู้มอนพี่น้องไอ้ตู้มอนมา
นี่แห้งอยู่ดอกอันที่
แห้ง
ซอยอันย่างข้าวเสิร์ฟข้าวซอย
อืมแห้งอยู่แบบ
แห้งก็เฮาก็ไปเอาตู้มาเจไปนั่นแน่
เออ เออ
มันอยู่มันอยู่
ตัวนี้มันอยู่เทิงอยู่เด้เนาะ
เออ
ตัวนี้มันข้างเทิงอยู่เด้น่าจะแห้งอยู่ตัวนี้
หากินน้ำกินในก่อน
น้ำกินในก่อน
ว่าเขาจบ
เออบ่ได้เอามาหลายอัน
สู้ต่อ
หมดลายน้อยอยู่จ้ะ
พอดีได้เลี้ยงคิวกันกิน
ผมมาหลังบ่เอาเนาะ
จังฮักแพงกันเพิ่นว่าเอาเวลานี่เช้าเมื่อยนำบ่
เดี๋ยวจังได้มัดไหมตูจู
อืม
นั่นนะ
อันนี้ยันว่าหาเอาบ่ทันเด้
มัดตัวมันจมก่อนที่เอา
ง่ายเยอะจนไว้
เออแม่นแล้ว
มัดตัวใดมันห่วงมันแปะขี้ดินก่อนเนาะ
บางทีมันเด็กไป ถ้ามามัดเลย
อืม
ใช้อยู่ที่อ่างมันสูงที่ แค่ไปหามัดตัวมันจมมันเนี่ย
มันบุตก
ตัวคล้องดุมบ่ได้นะมันจม มันก็หมักอยู่บ่พอ
เออมันก็บ่ที่ได้นี่เนาะ
นั่นนะ อืม
อย่ามันมั่งอยู่ดอก
บ่ไงทำเฮามีเวลาเฮาจึงมัดน้ำหลังไงเฮาเอาตูมันจมก่อนนะ
อืม อืม
อืม
ถ้าจู้ของเจ้าของข่อยข้างนั่นอยู่ข่อย
ของเฮาแถวนั้นมันอันแถวเฮาเกี่ยวนะว่าอยากจำดินอยู่แล้วมันโตมันบาง
อืม
อืม
ของข่อยบ่ได้แถวนี่สุดเลย
สูงอยู่
กับมันเล่าเฮ็ดพรน่ะเด้ อันป้าตันกับมันอ่าตู้ตันน่ะเด้เราเฮ็ดพรเราเกี่ยว
อืม
นับพรได้วานนี่
ยังให้นี่ได้หลายนะให้นั่นน่ะครึ่ง ลงไปเบิ่งกับอันมาเข้าเพิ่นตัดแล้ว
น้องพากันเซอะข้าวมื้อนี้เนาะยังบ่ได้ บ่ได้เกี่ยวมื้อนี้ปลาดุงเอ้ยพากันเซอะข้าวก่อน
ซื้อแล้วแล้วก็จัง กะว่ามันเดดกับตอนแดงจังมัดเนาะอ่ะ
อืม
คิดเบิ่งอัน
นั่นแหละแต่เก่า
ข้าวอันว่า อันเฮามานะพี่น้องเอ้ยเนาะชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงยัง พอหนึ่งหั้นนะ อันนี้มาไว้เบิดคืนเลย เพื่องบัดอิ่มน้ำบัดนี้
จะตึงเหนาบ่
<laughs> บางห่วงจนตึกเนา
<laughs>
โอ้ยเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็สิบ่ได้เกี่ยวมื้อนี้ปลาดุงเอ้ยก็สิพากันเซอะข้าวมัดข้าวอันโตอันเกี่ยววานนี่ก่อน
และ
กับอันให้
เกือบก่อน
กับมื้อซืนนั่นแหละ
ยัง
เฮาปลดเอากินนี่เฮาปลดเกิบเอาย่างสบาย เอาซะปลาดุงเอ้ยคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อพากันมัดข้าวย่างซี้นก่อนบัด <laughs> ย่างย่างหนังเค็มไว้ก่อน <laughs> เออพากันย่างหนังเค็มก่อนปลาดุกเอ้ยกินน้ำพากันลงมัดข้าวก่อนนำลาไปแล้วเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย สีประสู่สุคน มูลมีกะหน้าหนาเนาะบ่เพลิงให้เลยเนาะ บดเลยบดหมดมือเลยมื้อนี้ปลาดุงเอ้ย